พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหากษัตริย์นักประชาธิปไตย ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ทรงทราบแน่ว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีพระราชหฤทัยลิเบอรัลอย่างเอก ทรงพระราชดำริว่า เมื่อไรที่ประชาชนมีความรู้พอแก่การแล้ว จึงจะใช้ Parliamentary System เป็นผลได้ และก็คงจะต้องถึงเวลาอันควรเปลี่ยนแปลงรูปแบบการปกครองเช่นนั้นในวันหนึ่งแน่นอน จากบันทึกการประชุมคณะกรรมการองคมนตรีสภา เมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2470 นี้ แสดงถึงความตั้งพระราชหฤทัยของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่จะให้ปกครองประเทศในระบอบรัฐสภา แนวทางการพัฒนาการปกครองสู่ระบอบประชาธิปไตย ทรงโปรดให้ดำเนินการอย่างเป็นขั้นตอนตามลำดับ เริ่มจาก การออกพระราชบัญญัติตั้งสภากรรมการองคมนตรี สมาชิกมาจากการลงคะแนนเลือกตั้ง ที่สำคัญคือการอนุญาตให้ประชาชนเข้าฟังการประชุมได้ เพื่อศึกษาการเมืองเป็นเบื้องต้น ขั้นต่อมาทรงโปรดให้เตรียมร่างพระราชบัญญัติเทศบาล เป็นการปกครองท้องถิ่น โดยประชาชนเลือกเทศมนตรีโดยตรง และขั้นตอนสุดท้ายเป็นการพระราชทานรัฐธรรมนูญ โดยทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ยกร่างขึ้นสองฉบับ ฉบับแรก พระยากัลยาณไมตรี ยกร่างตามที่ทรงมีพระราชดำริ เช่น กำหนดระยะเวลาที่สมควรเปลี่ยนแปลงการปกครองแบบรัฐสภาที่มีผู้แทนของปวงชน การมีนายกรัฐมนตรีและสภานิติบัญญัติ ร่างรัฐธรรมนูญฉบับย่อของพระยากัลยาณไมตรีนี้มีชื่อเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า Outline of Preliminary Draft ฉบับที่สองนายเรมอนด์ บี สตีเวนส์ ยกร่างถวาย มีการกำหนดรูปแบบการปกครองความสัมพันธ์ระหว่างอำนาจบริหารและอำนาจนิติบัญญัติ วิธีเลือกตั้งสภาผู้แทนราษฎร มีชื่อเป็นภาษาอังกฤษว่า An Outline of Change in the Form of the Government โดยมีบันทึกความเห็นว่า ควรประกาศใช้เมื่อประชาชนมีการศึกษาและประสบการณ์ในการปกครองตนเองอย่างเพียงพอ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพอพระราชหฤทัยในร่างฉบับนี้ จึงทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้อภิรัฐมนตรีสภาพิจารณา ทรงมีพระราชดำริว่า จะพระราชทานในวันที่ 6 เมษายน พุทธศักราช 2475 ซึ่งเป็นวันสถาปนาพระบรมราชวงศ์จักรีครบ 150 ปี แต่ไม่มีมติเห็นชอบถวายกลับมา จึงมิได้พระราชทานรัฐธรรมนูญในโอกาสนี้ เมื่อถึงวันที่ 24 มิถุนายน พุทธศักราช 2475 คณะราษฎรได้ทำการยึดอำนาจเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์เป็นระบอบประชาธิปไตย หลังเปลี่ยนแปลงการปกครอง 6 วัน ทรงพระกรุณาให้คณะราษฎรเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท มีพระราชดำรัสพระราชทาน ตามที่เจ้าพระยามหิธรบันทึกไว้ว่า เมื่อได้ทรงรับราชสมบัติก็มั่นพระทัยว่าเป็นหน้าที่ของพระองค์ที่จะให้ Constitution แก่สยามประเทศ ที่จริงได้ทรงศึกษาเรื่องพระธรรมนูญการปกครองมามาก และมีความคิดเห็นเหมือนที่คนหนุ่มได้คิดกัน วันที่ 10 ธันวาคม พุทธศักราช 2475 พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินไปพระราชทานรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรสยาม ฉบับถาวร ณ พระที่นั่งอนันตสมาคม ฉันได้คิดรายละเอียดของพิธีนี้มาหลายปี เพราะรู้ดีว่าต้องเกิดขึ้นในรัชกาลของฉัน ฉันร่างคำประกาศไว้ในใจฉันเป็นเวลานานมาแล้ว ต่อมาได้เกิดความขัดแย้งทางการเมืองในคณะรัฐบาล สมาชิกในคณะราษฎรมีการจำกัดสิทธิเสรีภาพในการเขียนและแสดงความคิดเห็นของประชาชน โดยเฉพาะมีเหตุให้ทรงขัดข้องในพระราชหฤทัย เพราะรัฐบาลออกกฎหมายอย่างเร่งรีบโดยไม่พิจารณาให้ถ่องแท้ แม้พระองค์ทรงทักท้วง แต่รัฐบาลก็ไม่ยินยอม ดังนั้นขณะเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินี ไปทรงรักษาพระวรกายที่ประเทศอังกฤษ จึงทรงมีพระราชหัตถเลขาสละราชสมบัติ ลงวันที่ 2 มีนาคม พุทธศักราช 2477 ไปยังปวงชนชาวไทย ทรงย้ำว่า ข้าพเจ้าเห็นว่าคณะรัฐบาลและพวกพ้องใช้วิธีการปกครองซึ่งไม่ถูกต้องตามหลักการของเสรีภาพในตัวบุคคล และหลักความยุติธรรมตามความเข้าใจและยึดถือของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าไม่สามารถที่จะยินยอมให้ผู้ใดคณะใด ใช้วิธีการปกครองอย่างนั้นในนามของข้าพเจ้าต่อไปได้ ข้าพเจ้ามีความเต็มใจที่จะสละอำนาจอันเป็นของข้าพเจ้าอยู่แต่เดิมให้แก่ราษฎรโดยทั่วไป แต่ข้าพเจ้าไม่ยินยอมยกอำนาจทั้งหลายของข้าพเจ้าให้แก่ผู้ใดคณะใดโดยเฉพาะ เพื่อใช้อำนาจนั้นโดยสิทธิขาดและโดยไม่ฟังเสียงอันแท้จริงของประชาราษฎร บัดนี้ข้าพเจ้าเห็นว่าความประสงค์ของข้าพเจ้าที่จะให้ราษฎรมีสิทธิ์ออกเสียงในนโยบายของประเทศโดยแท้จริงไม่เป็นผลสำเร็จ และเมื่อข้าพเจ้ารู้สึกว่า บัดนี้เป็นอันหมดหนทางที่ข้าพเจ้าจะช่วยเหลือหรือให้ความคุ้มครองแก่ประชาชนได้ต่อไปแล้ว ข้าพเจ้าจึงขอสละราชสมบัติและออกจากตำแหน่งพระมหากษัตริย์แต่บัดนี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้าขอสละสิทธิ์ของข้าพเจ้าทั้งปวงซึ่งเป็นของข้าพเจ้าอยู่ในฐานะที่เป็นพระมหากษัตริย์ แต่ข้าพเจ้าสงวนไว้ซึ่งสิทธิทั้งปวงอันเป็นของข้าพเจ้าแต่เดิมมาก่อนข้าพเจ้าได้รับราชสมบัติสืบสันตติวงศ์ นี่คือน้ำพระราชหฤทัยอันประเสริฐของพระมหากษัตริย์ผู้ทรงรักชาติและประชาชน ผู้ทรงเป็นนักประชาธิปไตยอย่างแท้จริง พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวของปวงชนชาวไทย